สวัสดี โอเคครับมือมาละ กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม OK Let's Play TV Sam แล้ววันนี้นะครับผมก็อยู่กันในเกม
Resident Evil.
4 เกม Skibidi เอ้ยไม่เกม Skibidi เอ้ยเกมResident Evil 4 Remake ครับ โอเคครับ ก็อยู่กันใน EP ที่3แล้วนะครับ วันเดียวอัด3 EP โอ้โห อย่างตึง ไม่ตึงหรอก ล้อเล่นพูดจริง โอ้แล้วก็ตองเลยนะ
Roost to Condor 1.
เฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่าอย่า
I've got that intel you requested on Luis Serra.
โรส ลุกทู คอนโดบัน
It seems he used to be a researcher for Umbrella.
เขาบอกว่าเขาเคยทำงานที่ Umbrella Umbrella เห
Umbrella?
รอ
We should have left him in that bag to rot.
<laughs>
ฮะ
I'm sending you the details.
อืม
Take a look, but Baby Eagle is your priority.
เอาละ
Copy that. Making my way to the church.
เข้าใจ ละ
Condor 1.
คอนโดบอลไปละ อะไรอะ
You too, huh?
นายก็เหมือนกันเหรอฮะ ช่วยน้องหมาเรารักหมา เออน่ารักอ่ะไอ้กี้อย่าร้อง
Take care of yourself, buddy.
วิ่งดิ เอาล่ะดูแลตัวเองด้วยนะบัดดี้ Good boy โอ๊ย อย่าร้อง เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์หมด ร้อง ลิขสิทธิ์อะไรอ่ะ ตลกตลกเดี๋ยว YouTube แบนช่องเขาอ่ะ โอ้ย น้องสกิปปี้เล่นหมาเนี่ย เอ้ย ไอ้เกดหยุดจี รับไอ้เนี่ย โอเคโอเคโอเคครับสุดหล่อ เราเป็นคนรักสัตว์ ถูกต้องฮะ โอ้โอ โอ้โอผมลืมฆ่าคนตรงนั้นก็ว่า เหมือนลืมอะไรสักอย่าง แล้วมันคนละตัว ไม่ไหวแล้วกับหมา หมาผมก็ไม่เว้น ไม่ไหวแล้วกับหมาผมก็ไม่เว้น ก็ว่าลืมไปยิงคนที่แม่งจ้องมองเราตอนนั้น ลืมมันปล่อยหมามา อะไรอ่ะ ถ้าเกิดผู้ติดตามผมครบ50ผมจะมาไลฟ์เกมนี้บ่อยๆหลอกเล่นเราเล่น ก็เกมอื่นๆด้วยเกมนี้ด้วยนะ ได้เดี๋ยวสอน ไปดู ขอจบคลิปนี้ก่อน มันยังไม่เข้ามาเลย หลอดสัตว์เลย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ โอเคครับแล้วก็ให้กัน power แล้วก็ หัวกระดอเนี่ย หัวเด็กยักษ์ปะที่ผมเคยฟังประวัติมา
Got some new wares, stranger.
โอ
You're in for it.
้มีของใหม่มาแล้วนะ
Well, I got something new for you.
โอ้ได้ปืนนี้มา
All my wares are in tip-top shape, I assure you. Anything else I can help you with?
เฮีย มีอะไรขายเปล่า ของใหม่ที่เห็นเมื่อกี้ไงล่ะ
Thank you.
ซื้อไหนก็ได้อุดหนุนอุดหนุน
Ho ho! You'll cut through the crowd with that right there.
โอ้โห ปืนนี่ดีเหรอของเฮียดีสิโอเคผมจะได้ไม่ซื้อ กวนตี
Come back any
กลับมาได้ทุกเมื่อ
time.
กลับมาได้ทุกเมื่อ โย่เรสปิโน ปืนใหม่ ว้า
A church. I made it.
เฮ้ย สวัสดีโล้น ไม่เห็นมีคนมาทักทายเลย มีแค่โล้น โอเคเจอละ มันก็โล้นก่อนมันก็โล้นทุกบ้าน เออ ปราสาท
Damn it. Condor 1 to roost.
Condor One to Roost.
The church is sealed up.
ฉันเข้าไปในนี่ไม่ ได้
And Baby Eagle?
Baby Eagle เหรอ
Nothing yet.
ไม่มีอะไรอยู่ ใน
They sure do have this place locked up tight.
I see. I can think of one reason they'd want to do so.
Oh, she's here. That's for sure. I'll find a way in. Condor 1 out.
เจ๋ง Condor One out <laughs> เขาบอกว่าเหมือนมันจะได้ยินเสียงร้องไห้อยู่นะ ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเลย And then I back to Chicago โอ้ย เอ้ยผมกลับมาละ ไม่เข้าไม่เข้า ระเบิดแฟลช เซฟหน่อยละกัน เองก็พูดมันก็ยิ่งติดอ่ะดิ เออ มั้ง ไม่ก็ไม่ติด ทางแบบนี้คุ้นๆ ถูกต้อง Summer ass อ้าวอ้าวอ้าว ได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ย เป็นไงล่ะ double kill double kill เฮ้ย อย่าลุมเกดิ ลุมเกผมว่า ทุกคนทำไงดีมันลุมเกผมอะ เฮ้ย ผมขอโทษนะครับ ผมหัวร้อน ขออนุญาต ถ้าผมเล่นขัดใจคนอื่นก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ๊ย ไม่กลัว กลัวกลัวกลัวดิ แต่ว่า คนอื่นก็เล่นเกมนี้นะ แต่เราไม่เซ็นเซอร์ไง ไม่เพราะเขาเอาวิดีโอใน PS5 ไปลงในมือถือไม่ได้ โอ้ ตก
¡Ahí va eso!
โหยโซ
¡Ahí va eso!
เฮ้ยบอยสตอ โดนระเบิดไฟตัวเอง มีมาโมโม ไปเป็นนี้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  ระเบิดแปดปี เจ๋ง ไม่น่าจะหยุดเลย โอ้ เป็นการฟาร์มของที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ โอ้ ชุบ
Give me a break already.
นะครับ
300ใบ
นี่นะครับความจริงนะครับซิมบี้นะครับไม่ได้พูดดีนะครับความจริงเขาพูดหยาบนะครับเราเล่นเราเล่น จะโดนกินซะละ เอ้ย ซิมบี้ถ้าตอนกลางคืนเห็นเขาเล่น RE4 ดึกๆอ่ะอาจจะเป็นพ่อเขาเนาะ อย่าเชิญนะ
แต่กูจำได้มีแม่งมีคนที่ชื่ออะไรวะ
อย่าเชิญนะ
ROBOT อ่ะ
ไม่
นั่นไงแม่โตโทรมาละ แม่
ไม่ได้เรียนพิเศษมั้ง
Oh,
1,000
welcome. What can I interest you in?
เรียนไม่ดีใช่ใช่แล้วใครบอกให้เรียนพิเศษแม่จะเอาเรียนพิเศษทำไม
เออ
แม่
A deal
เดี๋ยวผม
บอกยอมรับเรียน
well.
ขออนุญาตไปนึงนะ
พิเศษเหรอ
<laughs>
เรียบร้อยนะผมก็ ทำการ ซื้อของ สำคัญนะครับ
Knowledge is power. Come back any time.
ได้เลยครับเดี๋ยวกลับมา
Oh, nothing
ไม่ทันแล้วอ่ะ
But the finest wares.
เกตไม่ทันละ ผมไม่รู้นะว่าจะมันยังได้ยินเสียงเซมเบ้ไหม แต่ที่รู้ผมปิดไมค์ไว้ดีกว่า ปิดเสียงเซมเบ้ดิ เฮ้ย ดูได้ มันศพของตำรวจนี่ว่า แล้วเราจะทำยังไงไปดู เอ้ยตัดหัว มันโยนลงน้ำ
ไม่ได้ยินคุยกับแม่
เชี่ย
ไม่ได้ยินเลย เสียงพัดลมแจ๊ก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 ขนาดเนี้ย
โอ้ช นี่มันอะไรวะน่ะ
อันหนึ่ง
คนรู้หรือไม่ครับถ้าเกิดคุณเล่นเกมนี้คุณสามารถปลดล็อกชุดฟรีโดยการยิงน้ำครับ
สอนผมหน่อยครับพี่ครับผมเป็น FC พี่ครับสอนผมหน่อย
เราเล่นนะ เราบ้างนะผมขอคลิกเซมเบ้มือนะเราเล่นนะ
เอาฟด
เฮ้ย ผมสัญญากันมาแล้วนะครับไม่หยาบผมไม่พูดหยาบ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่หยาบแล้วนะ รักเธอ
เอาแหละได้เวลาลบเกมแล้วจะได้โหลด
รักสอง
Resident Evil
โหลดมันทำไมอ่ะ
เปล่าหรอกจะมาโหลดนี่จะเล่นลองเล่นโปรปาทูน่าดู หยอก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 ไม่ได้โหลดแต่จะโหลดไอ้นี่ Assassin's Creed 4 Black Flag
ไอโหลด ไอสี่เขาคลิกเองแน่
บ้าอ่ะ
เราเล่น
โหลด i5 ต่อก็แล้วกัน
พูดจริงพูดจริงพูดจริงครับพูดจริงนะไม่มีคนโมมั้งนะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมในตำนานนะครับ
รัก
ในตำนานต่อยหินกันนะครับ
โอ้ย
Shit.
ถ้าเกิดใครรู้กูจะชอบใจเขาแน่
เชี่ย ดีปะเนี่ย เว้ยนะ
อย่างเช่น พี่พีตมเจียว หน้าเหมือนแกะเท่ากันเลยทั้งสองคน
ใครว่าหน้าเหมือนวัวเลย
เหมือนอังกอร์เคยดูเปล่า
คนนี้นะเขาหน้า
หนังเนี้ยเองยังไม่เกิด
เหมือน โอ้โหดูจากพุงแบบนี้แล้วนะครับหน้าแบบนี้แล้วนะครับผมแบบนี้นะครับผมตอบได้ชัดเลยนะครับก็คือเคเซมเบ้บอยทีวีครับ ความอ้วนนะ
อันนั้นมัน robot แล้ว
โอ้โห โอ้โหแล้วดูพี่ลีออนเรานะครับ ช่างเถอะยิงเลยอ่ะ
วันนี้เหนื่อยเลยทำไมไม่ได้อดเล่นกับเพื่อนเลย เอาเสียงแล้ววะ
บาดเจ็บบาดเจ็บ
ต้องรักษาแผลต้องตัดเนื้อออกวะโอเคตัดด้วยตัวเองไม่ให้ใครตัด อ่ะเฉียดเจ็บ
หลบไป นะป้า น้าป้า
สปาร์ต้า300เหรอ ดีโอดีดัส ก็บอกสปาร์ต้าไง
เฮ้ย น้ำมันชนเผ่าไอ้นี่300สปาร์ต้า โอ้ย หวาดเจ็บหนักเลย
ละผสมดิ อ่ะเอา
กินเลือดนิดเดียวเปลือง
ไข่ไข่ไข่ไง จำได้ไข่สามารถเอาไปโยนคนได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ใจเย็นอย่า
อืม ฮะไข่ทอง2 บาท
ไข่ทอง2 บาท
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ สลาตาไง
เฮ้ยอย่าดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
ไอ้บาซินอะเสียงพัดลมหรือเสียงไอ้แจ๊ที่มีพัดลม
เสียงเซมเบ้อ้วน
กูไม่ได้อ้วนมึงอะอ้วนเดี๋ยวกูโชว์แบบมึงดูในกลุ่มขาวข่าว2.0เลยใช่แก
เห็นไหมครับ ความจริงนะครับเซมเบ้ไม่ได้พูดเพราะเสมอไปนะครับ โอ้ย
ใช่ กูเป็นคนไม่กินข้าวเยอะไอ้สัตว์
นั่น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 เขาด่ากันอีกแล้วนะครับเขาด่ากันอีกแล้วนะครับเซมเบ้นะครับพูดหยาบนะครับ ก็เพราะฉันอ้วนก็เลยหยุดกินไม่ได้ คุณคิดว่าใครหล่อกว่ากันนะครับ ระหว่างเซมเบ้หล่อกว่าโรบอทโรบอทหล่อกว่าเซมเบ้โรบอท
ไอ้เหี้ย ไอ้โบเอาภาพ robot ให้แป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาภาพ
โอเคครับ
robot ให้ดูเชี่ยว่าเชี่ยเลย
อืม อืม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  อืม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  เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า โอเค สตาร์ทเรือ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะ
ไปกลับก่อน
ก็เมื่อกี้เนี่ยผมจะบอกว่าผมจะโหลด i4 Remake ใช่ป่ะ
ดู
แต่เมื่อกี้คุณบาซิมบอกว่าไม่ได้ใช่ไหม ผมรู้แล้วมีอีกแบบหนึ่งที่เป็น i4 เหมือนกันท่านผู้ชม
original
ใช่
ในเครื่องสตาร์ทไม่ติดวะใช้น้ำมันอะไรวะ ต้องใช้น้ำมันเลยนะ อะไรอะอะไรสั่นๆ โอเคครับ
รู้ว่าไอ้บาซิมมันเคยเล่นแล้วไม่ใช่เหรอวะ
โอเคครับ โอเคครับคุณ spoil ครับโอเคครับเข้าใจครับ
โอเคโอเค
โอ๊ย ไอ้เหี้ย มันคือไอ้นี่อะไรนะ ขออภัยนะครับสำหรับคำหยาบนะครับ มันคือ กระเบนนะครับกระเบนปลากระเบน ล้อเล่น ล้อเล่นไม่รู้ดิมันคือปลาล้อเล่นนะครับ โอ้โห การสู้ในแบบ original ผมว่าผมไม่ไปเล่น original ดีกว่าเพราะว่าจอยผมยิ่งไม่ดีอยู่
ใช่ อย่าเล่น original นะ แต่ original คือ ตำนานเลย
The best
ใช่ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ควรใช้
original คือเสียงรำคาญของแอชลีย์นะครับผมเล่นทีผมปวดหัวกับแอชลีย์ตลอดนะ
กูจำได้เลยตอนนั้นเคยช่วยเหลือเองมาอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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 
ใช้ปืนชิคาโกยิงเอง
อย่าพูดสิเขาจะทำคลิปนี้สำหรับเด็กให้ดูปืน
ใช่เหรอเด็ก เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาโชว์อีกคลิปหนึ่งนะ นี่ก็คือคลิปที่เป็นเรื่องของเกมที่เป็น
อะไรอะ
Resident Evil เหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ ภาคนี้นะ
Think you can swallow me whole, huh?
ไม่ใช่ ภาคนี้ เดี๋ยวจะเอา Resident อีกภาคหนึ่งให้ดู
ชุด yes sir
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ
เดี๋ยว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  โอเค คุณครับอย่าไปติดตามเซมเบ้นะเพราะมันชอบไปล้อนะครับ ล้อเล่นนะมันเอาง่ายๆคือคุณติดตามมันก็ได้แต่ มันชอบล้อช่องผมมันเปิดอยู่ดีๆมันก็เปิดคลิปช่องผมแล้วก็เอามาล้ออะไรอย่างเงี้ย
Where'd you go?
Resident Evil 4 Remake นั่นไง Chapter 1 let's go นะครับ นั้นเดี๋ยวทีหลังนะผมจะเอาไปล้ออะไรแบบนี้บ้างนะ โอ้ย อยู่ตอนนี้อยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนอะ ยังเข้าไม่ได้เลย
Shit. I'm sunk in this rate.
เขาเจอแล้วเขาเจอแล้วเกตเขาเจอแล้ว
Son of a bitch.
ไปไหนวะ
I need to do something.
ไม่ความจริงเนาะผมรู้ตั้งนานแล้วนะครับเกต เพราะผมเล่นจบไปหลายพันรอบ แต่ก็ดีแล้วแหละที่ช่วยบอกนะครับเพราะเผื่อผมลืมเพราะผมไม่ได้เล่นนาน ที่ฉันโอ้ยโอ๊ยตอนนี้ตายแล้วครับ ตายแล้วตายแล้ว อะ ทำไมตัวลีออนบักอ่ะตะเกีย ลีออนอ้วกก็หล่อ เราเล่น โอ้โห เหมาะกับภาพเอาไปทำเป็นมีมจังเลย อ้วกก็หล่อ นอนก็หล่อเราเล่น บ่อยยังวะ คนหล่อก็ทำอะไรหล่อไปหมดอะอ้วกก็หล่อ โอเคครับ EP นี้ครับ EP นี้นะครับก็ขอจบไปก่อนนะครับแล้วเจอกัน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย